ทุกคนที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม King Piece อยู่กับผม MANE9 นะครับผม วันนี้เราก็ จะไปหามีดดาบนะครับ ผมเล่นโดนแล้วล่ะแต่ผมหาซื้อมีดดาบไม่ได้นะในเกม King Piece ผมก็เวลประมาณ 15 แล้วนะครับ ก็เสียงเบาก็ขออภัยด้วยนะครับ อันนี้วิ่งก่อน เดี๋ยวเราไปหามีดดาบกันนะครับ ว่าร้านค้าขายมีดดาบมันอยู่ตรงไหนวะ ผมก็หาจน <laughs> 2 วันแล้วยังหาไม่เจอมันอยู่ตรงไหนวะ อันนี้อยากเจอบอสตีว่ะบอส30ว่ามันจะเป็นยังไง <laughs> วิ่ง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 เพื่อพี่ตูนวิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งหนีบอสวิ่งหนีบอส เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่โอ้โหบอสกลับขึ้นไปแล้วครับบอส โอเค อันนี้มันใช่บอสหรือเปล่าเนี่ยเวล30เนี่ย หาก่อนอยู่ตรงไหนวะซอกไหนวะ ที่ขายมีดอยู่ในบ้านหลังนี้หรือเปล่า เดี๋ยวอันนี้คืออะไรเนี่ย เอ๊ะ เขียวเขียวนี่มันคืออะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ โอเคไม่ดีกว่า อยู่ตรงไหนวะอันนี้อ๋ออันนี้เวล10เรามาฟาร์มตรงนี้ได้นะครับ ผมมัวแต่ฟาร์มเวล1ฮะ นี่คือที่รับ quest หรือเปล่า อาจจะใช่ใช่ โอเคใช่ค่า7ตัว อยู่ตรงไหนโอ้เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วนี่ไงนี่ไงที่ขายนะครับที่ขายมีดดาบใช่เปล่า ช็อตซอสซอสซอสแพ็ค ขาย 5,000 เบลี โอเค กดซื้อไปเลย เอื้อ อ้าว ตายแย่ข้าเป็นโซโลที่ skill ไม่มี เดี๋ยวเราไปฟาร์มดีกว่าไปทำ quest อยู่ตรงนั้นดีกว่า ภารกิจเราก็จบแล้วนะครับ แต่เราขอฟาร์มเวลไปถึงเวล20ดีกว่า มันจะได้คลิปไม่สั้นเกินนะ โอเค อยู่ตรงไหนวะที่เราเจอ อยู่ตรงนี้ โอเครับ quest ไปนะครับ ฟัน ฟันอุ้ยว้าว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 อุ้ยอุ้ยเจ็บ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 หนักเจ็บหนัก อุ้ยเจ็บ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  เจ็บเกินเจ็บเกิน ไม่รับไม่รับ เดี๋ยวอันตรงอะไรวะเพิ่ม แต่เอาตรงไหนวะโอเคซอสเจอแล้วมีดดาบโอเคอัพไปที่มีดดาบรัวๆเลย โอเค มาเราก็อัพมีดดาบไปรัวๆเลย มาเราก็จะสู้เขาได้แล้วปังปังปังโอเคง่ายกว่าเดิม มาดิผมก็สู้ได้แล้วนะครับฟิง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 มามามา นี่ฟาร์มไปเลยครับเวล20ไม่กลัวหรอกครับแค่เวล10เองผมเวล15แล้ว
มาฟันโอเคครับใครอยากเล่นก็แต่ว่าพิมพ์คลิปก็เจอแล้วเออ ถ้าใครอยากเล่นนะครับ โอ้โหเหลืออีกหนึ่งตัวเดี๋ยวให้เลือดเราขึ้นก่อนมาไปเลยวัดใจครับวัดใจว่าใครจะตายก่อนกัน เอ๊ะตายพร้อมกัน ไอ้เวลเราก็ขึ้นนี่หว่า วัดใจครับเมื่อกี้ก็ตายพร้อมกันนะเออ skill โอ้โหดาบ วิ่งวิ่งวิ่งอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนโอเคเจอแล้วเวล10เราเวล16แล้วรับ quest รับ quest อ่ะรับตรงไหนวะ quest โอเครับไปแล้วนะครับ ฟันเจาะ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  อัพเนี่ยค่ามีดาบของเราก่อนขออัพค่ามีดาบนะ ให้30ไปเลย ครับมีดาบให้30ไปเลยมันจะได้เข้าเร็วๆเราจะไม่เสียเลือดนะครับ โอเคฟันเจาะเจาะฟันไม่โดนนะเจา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 ะไอ้แบบคืออะไรวะมา ใครอยากมาฆ่าผมก็มาเลยนะครับตัวสีชมพูเอตามอันนั้นช่องเลยนะ นี่เจาะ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  โอเคเหลืออีกตัวเหลืออีกตัวภารกิจเราก็สำเร็จแล้ว quest เราก็จะสำเร็จแล้วโอเคสำเร็จแล้วนะครับ ไปเอาภารกิจต่อเวล17แล้วนี่อีก3เวลโอเค ให้มันเพิ่มเลือดกัน ไปดูก่อนนะว่ามีอะไรอันนี้คือกระโดดจ้ำๆ squat jump อันนี้คือ squat jump เราเล่นมันไม่ได้ชื่อนี้หรอกผมไม่รู้ชื่อ โอเคเลือดเราขึ้นมาแล้วฟันต่อครับฟาร์มเวลต่อครับนี่ได้แล้ว1ตัว2ตัว โอเค2ตัวถอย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  โอเคถอยก่อนถอยก่อน ฟันต่อฟิ้ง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 ฟันแบบไม่ให้ตั้งตัวครับเขาก็จะตีเราไม่โดนนะฮะหลบก่อนหลบก่อน เดี๋ยวเราแพ้โอเคเดี๋ยวต้องอัพเลือดแล้วมันอัพเลือดตรงไหนวะเดี๋ยวเมื่อกี้เวลเราขึ้นขออัพเลือดก่อน ตอนนี้อยู่โอเคอันนี้อัพเลือดโอเคเจอแล้วที่อัพเลือด โอเค ฟาร์มต่อโอเคฟาร์มต่อ นี่เราอัพเลือดมาแล้วนะไอ้หนูอัพเลือดมาแล้วฟึ้งฟึ้งฟึ้งโอเค และอีก2ตัว quest เราก็จะสำเร็จ วิ่ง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 ล่อครับวิ่งวิ่งวิ่งกวนตีนครับล่อมันไว้ล่อมันไว้ล่อมันไว้แล้วก็ฟัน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 โอเค วิ่งล่อไว้วิ่งล่อไว้ จะตายแล้ววิ่งล่อ วิ่งมันไม่เกี่ยวกับฟันหรอกครับ โอเครัดจะรัดอุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บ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 นะเจ็บนะโอ้โหเขาแย่งไปหมดเลยเขามีผลปีศาจของเราไม่มี ให้เราเอาก่อนโอเคภารกิจเราสำเร็จแล้ว เหลืออีก2เวลเนี่ยมีคนมาแย่งอ่ะ โอเคมาก็ไปตรงอื่นก่อนเดี๋ยวค่อยมาฟาร์มทีหลังให้เลือดเราเต็มก่อนให้เขาหนีไปก่อนอันนี้คืออะไร quest ของไอตัวตรงเนี้ยมันอยู่ตรงไหนวะ เวล20อ่ะอีโคโคไดอย่ามาทำพี่นะโคโคได จะเอาโคโคไดเว้ย จมดิน เอาเวล20เออ วิ่งวิ่งวิ่งสู้ไม่ได้สู้ไม่ได้วิ่งวิ่งก่อนวิ่งก่อน โอเคมาเขาไปแล้วนะแล้วก็ไปรับ quest นะครับรับ quest โอเครับ quest โอเคได้ quest มาแล้วเอาตัวไหนดีวะฟันแบบไม่ต้องตัวใช่บาร์กี้เปล่าไม่ใช่ผมอะไรสีเหลืองโอเคมาอีกตัวอีกตัวฟันไปดิฟันฟันฟัน เย้ ได้2ตัวแล้วเหลืออีกกี่วะเหลืออีกสี่ตัว เพื่อเราพอเว้ย โอเค โอเคฟันไปเรื่อยๆครับ หยุดที่ตายนะครับฟันไปเรื่อย โอเคมารอให้เลือดเด้งก่อนโอเคมาแล้วเราฟันได้ โอเคภารกิจเอา เหลืออีกตัวเดียว โอเคภารกิจสำเร็จแล้ว เวล19แล้วเหลืออีกเวลเดียวรอให้เลือดเราเต็มก่อนนะเดี๋ยวเราค่อยมาฟาร์มนะรออยู่ตรงนั้นแหละเดี๋ยวก็ตายแล้วเดี๋ยวก็ตายแล้ว มีอะไรให้ดูบ้างวะเขาบอกว่ามีตรงสมผลปีศาจอยู่แถวนี้ไม่มีไม่ใช่วะตรงนี้ไม่ใช่วะ ไม่มีอยู่ตรงนี้ต้องมาหลังนี้ชัวร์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 ปั๊บ ตัวอะไรนี่ creeper ว้าวโคตรสวย creeper โอเคไม่ใช่คนละเกมละ มาเลือดเราเต็มละ วิ่ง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 มาเราก็วิ่งไปวิ่งวิ่งวิ่งเรารับ quest รับ quest โอเคเจอคนรับ quest แล้วรับไป แล้วก็ฟัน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 โอเค ฟัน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 โอเค2ตัวแล้ว3ตัว3ตัว3ตัว อ้าวอ้าวอ้าว เอ๊ะ ทำไมไม่ตายวะ ฟันอ๋อมันต้องไปอยู่ใกล้ๆโอเค เรื่องสเต็ปเกมนี้ต้องไปใกล้ๆค่อยจะฟันโดน โอเคฟาร์มปัง ได้กี่บาทวะ เหลืออีกตัวฟัน โอเคครับมาอีก quest อีก quest รับ quest ไปก่อน เดี๋ยวลองรับ quest ไปก่อนนะรับ quest ไปก่อนเดี๋ยวรอให้เลือดเราเต็มก่อนนะ เวล20มันจะทำอะไรได้วะเดี๋ยวเราต้องอัพเลือดก่อนเลือดเราต้องอีกเยอะเลือดอีกเยอะนะฟันฟันแบบไม่ต้องตั้งตัว ฟัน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  ฟัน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  มาฟันลอยหลัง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 นี่เราก็เกือบตายว่ะ เหลืออีก2ตัว เหลืออีก3นี่หว่านึกว่าแต่แค่6อีก3โอเคเราไปให้เลือดรีก่อนรอให้เลือดรีก่อนนะ <coughs> มาแล้วฟัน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 
เอื้อ อิหยังก็ได้
มาครับมา ไปหาสมุนลูกสมุนฆ่าลูกสมุน โอเคภารกิจเหลืออีกหนึ่งตัวนะครับเหลืออีกหนึ่งตัว โอเคภารกิจเสร็จสิ้น โอเคคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเราก็หาดาบเจอแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ช่องmane9ด้วยนะครับ
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left.